ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ แมตช์ชี้ชะตา ช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะกับทางด้านของทีมชาติอินเดียในศึกเอเชียนะ โดยมี เก้า แต้มเท่ากันผลต่างประตูบวก ยี่สิบสอง เท่ากัน ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยวูแมนฟุตบอล แฟนไทยส่งแรงใจแรงเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ ซี Women ASEAN Cup สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในครั้งนี้ได้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ โดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินเดียในวันที่ ห้า กรกฎาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ถ่ายทอดสดทางช่องเพจไทยวูแมนฟุตบอล ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทัพชบาแก้ว ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไป บนเส้นทาง เอ เอฟ ซี Women ASEAN Cup สองพันยี่สิบหก และก็คว้าโอกาสไปสู่เวทีใหญ่ระดับโลกที่ประเทศบราซิล ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ให้จงได้ครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆสาวๆกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงภัทรนันท์มั่นใจมากยิ่งขึ้น หลังกดแฮตทริกพาทีมชาติไทยถล่มมองโกเลียยับในครั้งนี้ เมื่อปีกสาวทางจอมทัพชบาแก้วเปิดเผย หลังยิงคนเดียว สาม ประตูพาทีมเอาชนะมองโกเลียไปได้ ซึ่งภัทรใน ภัทรนันท์อุปชัยปีกสาวฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เปิดเผยหลังเกมที่เอาชนะทีมชาติมองโกเลียไป สิบเอ็ดต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกรุ๊ปบีนัดที่ สาม เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยหน้าของฝั่งภัทรนันท์ได้เปิดเผยบอกว่ารู้หนูรู้สึกดีใจที่สร้างผลงานให้กับตนเองและก็สร้างความมั่นใจให้กับทางด้านของทีมในครั้งนี้ได้ ก่อนเกมโค้ชก็เน้นย้ำอยากจะให้ทุกคนนั้นโฟกัสกับแผนแผนของทีมที่เราซ้อมกันมาตลอดในการเก็บตัว หนูเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะต้องอาปรับเรื่องของการยิงประตู และก็การร่วมเล่นกับเพื่อนให้ดีกว่านี้ในครั้งนี้ ที่จริงแล้วมันก็มีเป้าหมายของตนเองด้วยนะว่าการที่อยากจะทำประตูให้ได้มากที่สุด เพราะหนูคิดว่าเราต้องไปสู้กับอินเดีย เกมต่อไปไม่ได้กดดันอะไรกันมากมายนะ เพราะพวกเราเองนั้นเตรียมตัวกันมาอย่างดี และก็โฟกัสกับเกมเจอกับอินเดียด้วย โดยหนูคิดว่าทางด้านของฝั่งอินเดียน่าจะเป็นทีมที่ดี เขาคนนี้มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องโฟกัสในรูปแบบเกมของเรา หนูมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราเก็บตัวเราก็มองไปในรอบต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย เป้าหมายแน่นอนว่าอยากชนะให้ได้ อยากจะเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเราที่สนามกันเยอะๆ แต่หากว่าเรียกว่ามาไม่ได้ก็ให้กำลังใจผ่านการชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ ภัทรนันท์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกรุ๊ปบีนัดสุดท้ายพบกับอินเดียทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลกณสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีวันที่ห้ากรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางด้านของทางฝั่งช่อง YouTube และก็ทางด้านของช้างศึกกับ Facebook ไทยวูแมนในครั้งนี้เพิ่มเติมนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หายังไงกุสตาโวโปเยทำสถิติโดดเด่นพาชุนบุกฮุนไดไร้พ่าย ยี่สิบ เกมติดนั่งจ่าฝูงเคลีก สองพันยี่สิบห้า เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของ กุสโปเยทำผลงานอย่างร้อนแรงพาชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ไม่แพ้ใคร ยี่สิบ นัดติดต่อกันในทุกรายการพร้อมกับทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของเคลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ด้วยฟอร์มสุดแกร่งในครั้งนี้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สโมสรดังจากศึกเคลีกหนึ่งเกาหลีใต้ก็โชว์ฟอร์มแกร่งอย่างต่อเนื่องในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเองนั้นขยับขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงหลังลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัดเก็บได้ สี่สิบห้า แต้มสิ่งที่น่าจับตายิ่งกว่าคือผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมภายใต้การคุมทัพของกุสตาโวโปเยกุนซือชาวอุรุกวัยในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีซึ่งก็พาทีมไร้พ่ายติดต่อกันมากถึง ยี่สิบ นัดในทุกรายการนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมาโดยทางด้านของผลงาน ยี่สิบ นัดหลังสุดของชุบุกฮุนไดมอเตอร์ภายใต้การคุมทีมของโปเยนั้นจากเคลีกหนึ่งนะฮะ สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า เก็บได้ สี่สิบเอ็ด แต้มโคเรียนคัพ สาม นัดชนะไป สาม นัดผ่านการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของชุนบุกต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งพวกเขาก็บุกไปแพ้ซิดนีย์ เอฟ ซี สองต่อสาม ซึ่งหลังจากนั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครเลยโดยกุสตาโวโปเยซึ่งเคยผ่านการคุมทีมชาติและก็สโมสรในหลายประเทศกำลังจะกลายมาเป็นหนึ่งในกุนซือที่น่าจับตามองที่สุดของเอเชียในเวลานี้ด้วยทางด้านของสถิติที่แข็งแกร่งและก็แนวทางการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะก็เป็นว่างานนี้เนี่ยผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูอนาคตของเขาต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสงขลา เอฟ ซี เปิดตัวแซมมัวปอคันนิงแฮมนายด่านจอมเก๋าเสริมแกร่งลุยศึกไทยลีกสองในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเงือกสมิลาสงขลา เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ไทยลีกสองจัดหนักในการคว้าแซมมวลปอคันนิงแฮมผู้รักษาประตูลูกครึ่งไทยอเมริกันร่วมทีมหวังจะเพิ่มประสบการณ์ในเกมรับกับทางด้านของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยเงือกสมิลาสงขลา เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าในการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นเจ้าตัวเนี่ยหรือว่าล่าสุดก็คว้าตัวแซมมวลปอคันนิงแฮมผู้รักษาประตูลูกครึ่ง ไทยอเมริกันวัย สามสิบห้า ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้โดยแซมมวนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในดายดันมากประสบการณ์ในวงการของฟุตบอลไทยโดยได้เคยเฝ้าเสาให้กับหลายสโมสรชั้นนำอาทิเช่นราชประชาโปลิศเทโร เอฟ ซี ในยุคของ บี อี ซี เทโรศาสนะเมืองทองยูไนเต็ด ที ที เอ็ม พิจิตรสุพรรณบุรี เอฟ ซี แอร์ฟอร์สยูไนเต็ด อาศรีสะเกษ เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์ หนองบัวพิช เอฟ ซี และก็ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในครั้งนี้ ในฤดูกาลล่าสุดแซมมวนลงเฝ้าเสาให้กับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เพียงแค่ หนึ่งนัดก่อนจะย้ายไปร่วมทีมมหาสารคาม เอส พี ที ในศึกไทยลีกสองด้วยสัญญายืมตัวโดยลงสนามไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งแซมมวนยังเคยติดทีมชาติไทยในระดับเยาวชนทั้งชุด ยู สิบเก้า ปีและก็ ยู ยี่สิบสาม ปีและการย้ายมาร่วมทัพสงขลา เอฟ ซี ในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ในแนวรับและความมั่นใจให้กับทางทีมน้องใหม่ในลีกภาครองในครั้งนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรศึกไทยลีกสองก็เดือดไม่แพ้ไทยลีกหนึ่งครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของดิวน่าสนใจเมื่อฮิโรทากะมิตะตำนานของเจลีกแข้งใหม่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยงานนี้ด้านของทางฝั่งนะผมอาสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่มีทางด้านของฝั่งโค้ชระอิสระศรีทโรคุมทัพเดินหน้าเตรียมทีมอย่างเข้มข้นเพื่อจะรอการต้อนรับฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดตัวขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมในปี หกแปด นี้ซึ่งการเสริมทัพนับว่าเป็นการสิ่งที่น่าสนใจเพราะฤดูกาลที่ผ่านมานครราชสีมาต้องดิ้นรนจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายในการอยู่รอดในครั้งนี้ให้จงได้ไม่ว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนแต่สิ่งน่าสนใจคือการคว้านักเตะต่างชาติชาวญี่ปุ่นอย่างฮิโรทากะมิตะตำนานเจลีกวัย สามสิบ ปีที่ผ่านการลงเล่นในลีกสูงสุดมาแล้วมากถึง สามร้อย นัดและยังคงมีเรื่องราวที่กลายเป็นบทแห่งความจดจำในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพญี่ปุ่นเพราะว่าเบอร์ที่เขารักและก็สวมใส่ต้องหลีกทางให้กับสตาร์ดังระดับโลกจนถึงขั้นเจลีกตัดสินใจแก้กฎระเบียบการแข่งขันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยเขาคนนี้นะผมก็คือเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อายุ สามสิบสี่ ปี ประกอบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม ตำแหน่งกองกลาง ถนัดเท้าซ้าย เกิดที่เมืองเซตางายะโตเกียว ภูมิภาคคันโต สมัยเรียนประถมศึกษาพ่อเขาเนี่ยโยชิโนริ ก็กองหน้าวิสเซลโกเบ เห็นฟอร์มการเล่นจึงชักชวนเข้าชมรมฟุตบอลบัชดี้เอสซี จนสุดท้ายพัฒนาฝีเท้าก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของ เอฟ ซี โตเกียว ในครั้งนี้ได้ ซึ่งการได้ร่วมทีมกับ เอฟ ซี โตเกียวระดับเยาวชน ถูกคุรามาตะฮิซาโอะกุนซือชุดนั้นปรับตำแหน่งการเล่นจากกองกลางริมเส้นด้านซ้าย มาเป็นกองกลางตัวรับ ซึ่งสมัยอยู่ในแคมป์เยาวชน ฮิโรทากะมิตะชื่นชอบฝีเท้าของซานดิเอโก กาเบรียล ซันเซโด กอนซาเลส นักทีมชาติปารากวัยที่เล่นให้กับทางด้านของ เอฟ ซี โตเกียวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นฝึกฝนการยิงประตูอย่างหนักจนกระทั่งแก่นจนการแข่งขัน ยู สิบแปด ปีเจแปนคลับยังแชมเปี้ยนชิพ สองพันแปด ความพยายามก็สำเร็จเมื่อสามารถยิงประตูได้ สาม เกมติดต่อกัน ตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และก็รอบชิงชนะเลิศ พร้อมกับคว้ารางวัลรางวัลเกมรับยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของทางด้านของนักเตะใหม่ของทางด้านของฝั่ง นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี คนนี้นั่นเองครับ อายุก็ สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่ว่าหน้ายังเด็กอยู่นะจ๊ะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ